สวัสดีจ้า มาพี่น้อง วันนี้สิพามาเปลี่ยนเมนู <laughs> กินแต่ปลาหลาย พอดีไปตลาดมาพี่น้อง ไปได้ผักกาด ไก่เคียมา จัดเมนู อันนี้เป็นเตยหอม เตยหอมสิมาไว้ใส่ขนมหวาน เดี๋ยวจะจัด ขนมหวานไปนำ จากเมนู หมากลิ้นไหมหรือว่าหมากเสกาหมากลิ้นฟ้า พี่น้องเอิ้นได้หลายอย่างเนาะภาคใต้ก็สิเอิ้น อีกหนึ่งภาคเหนืออีสาน อีกชื่อหนึ่ง พริก เขียวเอาไปกินกับก้อย ต้นหอมผักชี <laughs> นี่คือเมนูเราวันนี้ สันคอหมู เดี๋ยวผมจะไป อบน้ำตก แล้วก็สิมาเฮ็ด หมูน้ำตกกันวันนี้ อาจจะ เห็น ทำบ่อย แต่ว่าเฮาก็ เปลี่ยนอาหาร แต่ละ เดือนแต่ละมื้อก็บ่คือกันเนาะน้อง มื้อนี้จัดเมนู น้ำตก สันคอหมูน้ำตก น้ำตาล น้ำตาลทรายแดง บ่แม่นบ่แม่นดอก น้ำตาลดี <laughs> ไปก็หยิบเอาโลดพี่น้อง แตง อันนี้ก็เป็นมะเขือ นี่ก็เป็นกะทิ อ้าว กะทิบ่แม่นบอก กะทินี่เป็นเรื่องของนมหวาน ซื้อมาพร้อมกัน พี่น้อง อย่าเว้าหลายอย่าห่าง เอามาเดี๋ยวเอาเนื้อไปอบก่อน พี่น้อง สันคอหมู แบบสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะเลือกเอา ติดมัน ส่วนหนึ่งเนาะ เอาติดมันส่วนหนึ่งพอได้ ให้มันมีมันแหน่หอมๆ พี่น้อง ตัวนี้ผมก็จะแล่ออกให้มันบางๆพี่น้อง เพราะว่าเราจะย่างแป๊บเดียวมัน จะอบแป๊บเดียว ครับบ่อบนานเอาแค่น้ำตก <coughs> คันเรา ย่างนานมันแข็งพี่น้อง มันจะบ่เข้า น้ำนัว เนาะพี่น้องเนาะ เราจะเอาแบบนัวๆมื้อนี้ บ่หลายดอกพี่น้องเฮ็ดจักจาน พี่น้อง เฮ็ดหลายมันสิบ่แซ่บผมก็ซื้อมาเป็นกิโลพุ่นน่ะ ที่เหลือนี่ผมจะเอาไปผัด ครับ เอาไปผัดวันหลังเดี๋ยวพามาผัดกินอีก นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ หม้ออบก่อนพี่น้อง นะ ใส่หม้ออบก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราจะมา เจอกัน อีกช่วงหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ย่างมาเรียบร้อย มาหั่นกันเฮาบาดนี้ เอา หาหม้อใส่ก่อน หม้อผีสิงในตำนานนี่ละอ้าว คือเปื่อนว่ะ <laughs> โอ้ย มันเปื่อน หม้อล้างไว้อยู่แต่ว่า เอาแขนไว้มันเป็นยังไง หม้อผีสิง <laughs> ในตำนานนี่แหละพี่น้องเอ้ย หั่นก่อนพี่น้อง ก็ ย่างมาอบมาเรียบร้อยแล้วล่ะ มื้อนี้บ่เอาแข็งครับบ่เอาแข็งบ่แบบบ่เกรียมนะ ถ้าเอาเกรียมมันแข็งผมว่ามันบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อ ผมก็ได้เอา แบบ น้ำตกน้ำตกกับน้ำตกแบบ เฮา ย่างสุกเบิดซุหน้าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแดงบ่แม่นใส่กลาง แดงเด้พี่น้อง <coughs> บางคนเขาก็ เฮ็ดใส่กลางแดงเนาะมันก็ ผู้เพิ่นบ่มักคนกินนำเพิ่นก็ บ่มักนะ เราก็เอาแบบสุกหั้นล่ะพี่น้อง แบบว่าเราคิดว่ามันสุก 100% นะ ขออนุญาตหั่น ดีก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่ปานใดดอก ก็คำง่ายๆนี่ล่ะกินง่ายๆ บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ด ตอนยาวๆใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะก็เพื่อว่า กินนะแต่ว่าผมเอาแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะที่จริงผมชอบหั่นละเอียดกว่านี้ มันเข้าน้ำเข้าเนื้อดี บางคนก็หั่นเป็นเปียงเป็นเปียงบักใหญ่บักใหญ่ยาวๆ นะพี่น้อง นะเบิ่งกันยาวๆจ้ะพี่น้อง ก็ นานๆที่เราได้กินจังสิ <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ด แนวนี้ ช่วงนี้ก็อาหารบ้านๆเฮามาหลายเนาะ พี่น้องของฝากมาจากบ้านก็ กินปูกินปลาไป ว่าจะเคลียร์ตู้เย็นเบิด <laughs> อันนี้ยังบ่ทันเบิดดอกพี่น้อง โอ้ตัวนี้ยังหอนอยู่พี่น้องเดี๋ยวรอเย็นแป๊บหนึ่ง บ่ได้เปิดพัดลม ก็ พัดลมมันพัดเสียงมันดัง ก็เลยบ่เปิดพี่น้องเลย ก็เลยเอามัน ทนๆนี่ล่ะพี่น้อง มันเอา โอ้ยังหอนๆอยู่เลยพี่น้องอยาก เด้งมือหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ยังอายทวนๆอยู่บางที ร้อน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 ไหม
เปิดพัดลมแม่จะเฮ็ดหยังคือจิ๋วแท้
ฮะ
หายใจบ่ออก
แบบงามๆเลยพี่น้อง ห่อนมาก เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเอามาคน ตัวนี้เทิบมานี่เทิบก่อน
ตื่น
แต่มันนอนต่อ
เพื่อนที่มันบอกว่า
เห็นแต่มันนอนต่ออย่างนั้นผมเอาเสือ นี่ ใส่ได้เลยมันนี่ ลองเบิ่ง สั่งเครื่องมือมา <laughs> เอาบีบเบิ่งพี่น้องยังสิง่ายกว่า นี่อยู่บ่พี่น้อง เบิดเท่านี้เลย มันสิใส่ เบิดมันสิบ่เปรี้ยวโพดบ่พี่น้อง มันก็ง่ายอยู่ เนาะ ง่ายกว่า อันนั้นอยู่มันขัดกากอย่างดีเลยพี่น้อง ตัวนี้เอาเครื่องหนึ่งซะก่อนบีบกดๆหน่อยหนึ่งก่อน เนาะ อย่ามันนัวโพด <laughs> อ่ะพี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไป ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว มาต่อพี่น้องโอ้มาหัน ข้าวคั่วเบิดพี่น้อง ไม่ได้ไปเอาข้าวคั่วมาเทใหม่ เอาดิ <coughs> ข้าวคั่วก็เอาไว้ในตู้เย็นนะพี่น้องพอได้ เอามาเททีละนิดหน่อย เอามาทีละหลายก็ เดี๋ยวมันอับพี่น้อง เราบ่ค่อยได้เฮ็ดกินเนาะ มันก็อับไว สมบ่จักบุนี่ <laughs> ใส่หมักนาวแบบ บ่ได้คัดสีกนะแบบว่า คั่นใส่เลย <laughs> นาวใหญ่ ได้เครื่องเหรียญมาใหม่ก็ได้เอามาจัดให้พี่น้องซื้อมาแตะโดนนี่ล่ะเอาบ่เลือกยามใส่ก็ลืม ได้เครื่องเหรียญมาก็ได้มาให้พี่น้องเบิ่งนำ <laughs> แนวเหรียญใหม่ <laughs> ดีอยู่ได้บ่ได้ออกแห้งได้ คั้นส้มก็ได้คั้นมะนาวก็ได้พี่น้อง ยามเรากินน้ำมะนาวยามมื้อเช้าเราก็เอามาบีบเอา ปาดเครื่องหน่วยก็บีบใส่ แก้วเลยเอาน้ำร้อนหยอดลงจักหน่อย เกลือหยอดลงน้อยหนึ่ง ได้เทิงเกลือแร่ได้เทิง วิตามินซี พร้อมกัน ใส่เกลือน้อยหนึ่งอย่าไปใส่หลายมันจะนัว เฮ็ดน้ำมะนาวกิน เดี๋ยวผมชิมก่อน เพราะว่า บ่กล้าใส่อิหยังหลายหมูมันเป็นแนวนัวไว้ ยังขาดอยู่ความเปรี้ยว เปรี้ยวอ่อนอยู่ เอา เฮ็ดจังซี่ก็ได้เด้อพี่น้อง เฮาบ่ใส่เบิดเครื่องหน่วยก็ได้นี่เฮาเอาสีกหนึ่ง เอาสีกหนึ่งของอันนี้ เฮาก็ปั่นลงใส่ได้เลยครับง่ายๆนะ ดีกว่าเฮาปาดเครื่องหน่วย ออกดีซ้ำ ใส่ง่ายๆพี่น้องเอ้ย เอา อย่างแต่มันเปรี้ยวนะบาดนี้ใส่ดูได้ก็ได้ <laughs> นี่ของเรียนก็อยากใส่หลาย บางหันใส่เกลือเอ้าบางหันใส่น้ำปลาไปเลยพี่น้อง ที่จริงนั่นใส่เกลือไปก่อน มันจังบ่ คนง่ายนะ เพราะว่ามันอันน่ะ หัวเนื้อมันบ่แห้งแห้ง เรียบร้อยได้พี่น้อง ใจไก่สิเฮ็ดคือกันนี่ละขั้นตอนคือกันนี่ละพี่น้อง เอามา สืบสานให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกเนาะพี่น้อง จัดเมนูแต่ละวันละวันกินแนวใดแน่ มานำเสนอพี่น้อง ฮะเดี๋ยวก็สิ ไปเตรียมผักเตรียมหญ้าตัวมาไปกินกับ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมผักก่อน ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง อร่อยครับ <coughs> ผักก็บ่มีหยังได้ดอกพี่น้องมีแต่แตงนี่ล่ะพี่น้องเอาไป แตงนี้ไปซื้อน้ำเพิ่นมาก็เหี่ยวพอดูพองาน ครับพี่น้องเอ้ย โอเคซื้อตลาดมันเหี่ยวแน่พี่น้องมันอันนี้ เก็บแตงเพิ่นจักแม่นจักมื้อได้ทราบสิได้ขาย บ่คือตลาดบ้านเฮาเด้บ้านเฮาตลาดมื้อต่อมื้อเนาะ <coughs> ตลาดในเมือง ผมเผาหม้อนี้ใหม่ไว้ ผมเผาหม้อนี้ป่าไว้ เดี๋ยวล้างก่อน เผาก็ถึงเผาถึงหั่นเนื้อไหม้ไปนำ เมาไหม้เอาบ่ทัน <laughs> เอาบ่ทันบางหั่น ขาหั่นเนื้อ ตรงนี้ไหม้ก็ได้ไหม้ ที่กินเผาด้นๆพอเปลือกมันออกก็อ้าวครับพี่น้องบ่ต้อง เผาอันนี้ได้มากมายครับ มันเผาเฮาเผา ไหม้ได้มันก็ บ่มีหม้องกิน พยากเอาไว้หั่นล่ะซะก่อน เอาไว้ จานนี่พี่น้อง โอกเนี่ยครัวเฮ็ดอยู่ในแก่ ยับมาครับ ถอยออกมาจักหน่อยก่อน เกียงกับเบิดตลาด โอ้ บานๆดูได้พี่น้องเลย บ่ได้มากเลยผม เอาแบบง่ายๆดูได้เนาะสไตล์บ้านเฮาโลด เฮ็ดแบบสไตล์บ้านๆเฮานี่ล่ะ ง่ายๆ ตัวนี้บ่ทันได้ ล้าง เอาไปกินกับ ก้อยจัก 4-5 หน่วย บ่ได้แช่ตัวพี่น้องเอ้ย แช่จักหน่อยก่อนซะ ฮะ ถอยมาถอยมาพี่น้องถอยมา ผักกาดไก่เคีย หรือว่าผักกาดซอยบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย ผักกาดซอย เขือ บ่ปาดเด้เขือปาดมันสิกินบ่เบิด กินบ่เบิดเฮาก็จังเอาไปกินมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ตักแบบบานๆเฮานี่ล่ะพี่น้องอย่าไปรีตัก <laughs> พี่น้องบ่เชื่อ ตักแบบบานๆเฮานี่ล่ะ กินบ่เบิดดอกหั่นจานบักใหญ่นึง ขาดหยังนี่ ถั่วก็มีอยู่ในตู้เย็น เอ้า เมนูมื้อนี้ก็ที่มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง บ่หลายดอก นี่ ก็สิเป็น หมู น้ำตกก้อยมะนาวนี่ล่ะเดิมๆนี่ล่ะครับ เฮ็ดอยู่เรื่อย เฮ็ดจนสิ้นล่ะ ครับกินกับผักม่วนนี่ล่ะ เขือ หมกแตง พริกสด หมากดินฝาหรือว่าหมากเซกาหมากดินใหม่ ผักกาดไก่เคียฮะขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง เอาไว้เจอกัน คลิปหน้าครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ เลิฟๆครับ